เพชรบุรีผลักดันผลิตผลทางเกษตรระดับจังหวัดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้องประชุมตีวังชั้นหนึ่ง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกร อันเนื่องมาจากผลิตผลทางเกษตรระดับจังหวัดจังหวัดเพชรบุรี มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลและให้ข้อมูลกับเกษตรกร และผู้เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาผลิตผลทางการเกษตร และวางแผนกำหนดวิธีการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระดับจังหวัด โดยมีการประเมินสถานการณ์ผลผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ที่คาดว่าจะประสบปัญหาด้านราคาในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันจำนวนมาก รวมทั้งหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่คาดว่ามีแนวโน้มจะเกิดปัญหาราคาสินค้าเกษตรลดลง โดยผลผลิตที่ทางคณะกรรมการได้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ประกอบด้วยสับปะรดมะนาวและกุ้งขาวแวนนาไม นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า นอกจากคณะกรรมการจะได้ช่วยเหลือเกษตรกร ในเรื่องการหาช่องทางจำหน่ายสินค้า การกระจายสินค้า ยังคงส่งเสริมเกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ลดต้นทุนการผลิต โดยมอบให้หน่วยงานต่างๆส่งเสริมเกษตรกรอาทิเช่น สำนักงานเกษตรกรจังหวัดให้คำแนะนำ และส่งเสริมเกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพเพื่อเป็นการลดต้นทุน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดส่งเสริมเกษตรกรแปรรูปจากผลผลิตทางเกษตรกรเพื่อเพิ่มมูลค่า นอกจากนี้ยังคงต้องส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวแปลงใหญ่ เพราะจะสามารถต่อรองราคาสินค้ากับพ่อค้าได้อีกด้วย
นั่นหมายถึงว่าในช่วง ในช่วง